พี่น้อง พี่สาวแม่ป้า ยายแกะ เพิ่นส่งบักนาวโห่มาให้แม่ป้า ปั่นให้แม่ใหญ่กิน ให้แม่ม้ากิน ดู ส่งมาบักหลายหนึ่ง ปีนี้หน่วยน้อย สงสัยมันดก มีแต่หน่วยน้อย ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีแต่หน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆจั่งซี้เด้ ปีที่แล้วอ่ะ เนี่ยหน่วยขนาดนี้เลยปีที่แล้ว เราส่งมาให้ซุปี ปีละเทื่อสองเทื่อ นี่ปีที่แล้วหน่วยจั่งซี้แหละ ปีนี้หน่วยน้อย แม่ป้าเอามาต้มเด็ดขวนออกแล้วก็ต้ม ต้มแล้วก็ปั่นแล้วก็กรอง กรองแล้วก็ เอาใส่ช่องฟรีซไว้ ไว้ผสมในอาหารของมาม่า อาหารของมาม่าต้องต้มแล้วก็ปั่นนะ แล้วก็ผสมลงไป อันเป็นยาละลายเสมหะอย่างดีเลย แม่ป้าบ่ต้องให้ยาละลายเสมหะมาม่าเลย กินแบบนี้มาหลายปีเติบแล้วล่ะ มาม่าบ่ค่อยได้ไปหาหมอเนี่ย นอกจากไปตามนัดแล้วก็บ่ได้กิน บ่ได้กินยาละลายเสมหะเลย ผู้ใดอยาก ผู้ใดมีเสมหะ เอาไปกินได้เด้อค่ะ คนแข็งแรงแข็งแรงก็กินได้ ละลายเสมหะได้คือกัน แม่ป้าก็กิน เสมหะเวลาไอออกนี่ โอ้ย เปาะเปาะ มันออกดีดีเสมหะ ขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่นำน้องนำนุ่งไปโดนๆเด้อค่ะเด้อ อย่าเจ็บอย่าจ่มดูหลายเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ